3, 2, 1, 0.
บ้านคลองตำบลน่าอยู่ของทุกคน ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีบริการที่ได้มาตรฐาน และบริหารจัดการดี เทศบาลตำบลบ้านคลอง ตั้งอยู่บนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำน่าน ห่างจากจังหวัดและอำเภอประมาณ 4 กิโลเมตร เทศบาลตำบลบ้านคลอง มีพื้นที่การปกครอง 8.1 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 5,113 ไร่ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลพลายชุมพล ทิศใต้ติดต่อกับตำบลวัดจันทร์ ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลในเมือง และทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลพลายชุมพล เทศบาลตำบลบ้านคลองมีหมู่บ้านทั้งหมด 5 หมู่บ้านประกอบด้วย หมู่ที่ 1 บ้านวัดยาง หมู่ที่ 2 บ้านบางสะแก หมู่ที่ 3 บ้านบางสะแก หมู่ที่ 4 บ้านคลอง และหมู่ที่ 5 บ้านคลอง ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มเหมาะกับการเพาะปลูกข้าวหรือพืชไร่ แต่เนื่องจากอยู่ในเขตเมือง จึงมีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัยมากขึ้น มีแม่น้ำไหลผ่าน และมีระบบชลประทาน มีประชากรที่อาศัยอยู่ในตำบลบ้านคลองประมาณ 13,900 คน ส่วนใหญ่มีอาชีพรับราชการ รองลงมาคืออาชีพในภาคบริการ รับจ้าง และอาชีพเกษตรกรรม เทศบาลตำบลบ้านคลองได้มุ่งเน้นพัฒนาด้านการจัดการศึกษาไว้เป็นลำดับแรก โดยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคน ให้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าของประเทศ โดยการส่งเสริมการจัดการศึกษา ทั้งในระดับปฐมวัยและประถมศึกษา ให้ได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคมอย่างมีคุณภาพ มีศูนย์บริการร่วมเทศบาลตำบลบ้านคลอง จุดบริการประชาชนแบบ One Stop Service และพัฒนาระบบบริหารจัดการเครื่องมือเครื่องใช้ให้มีประสิทธิภาพ และเพียงพอ ตลอดจนการบริหารจัดการที่ดี และสามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน โดยมุ่งเน้นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้เพื่อเป็นการลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน การปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใส ตลอดจนส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น และที่สำคัญอย่างมุ่งเน้นพัฒนาท้องถิ่นให้ครอบคลุมทุกด้าน ทั้งด้านโครงสร้างพื้นฐาน คุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ การเมือง และสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นของเทศบาลตำบลบ้านคลอง มีการบริหารจัดการทั้งหมด 8 ด้านประกอบด้วย ยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ 1 ด้านการจัดการศึกษา ส่งเสริมการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยและประถมศึกษาให้มีมาตรฐาน รวมทั้งเด็กเยาวชนที่ด้อยโอกาส ให้ได้รับการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบอย่างเพียงพอและทั่วถึง ยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ 2 ด้านการส่งเสริมอาชีพและการจัดการสวัสดิการสังคม ส่งเสริมการประกอบอาชีพให้กับประชาชนมีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยการจัดฝึกอบรมอาชีพและจัดหาสถานที่จำหน่ายสินค้าให้กับประชาชน และการจัดสวัสดิการสงเคราะห์แก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส ยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ 3 ด้านการจัดการสาธารณูปโภคและผังเมือง ปรับปรุงแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ให้เพียงพอต่อความต้องการ พัฒนาปรับปรุงขยายเขตการให้บริการไฟฟ้าสาธารณะ เพื่อให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอย่างทั่วถึง เพื่อพัฒนาการจัดการผังเมืองให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ 4 ด้านการคมนาคมและการระบายน้ำ โดยการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ก่อสร้าง พัฒนา ปรับปรุง เส้นทางคมนาคมให้มีการจราจรที่ดี และมีการระบายน้ำเพียงพอ ยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ 5 ด้านการพัฒนาเมืองตำบล ให้มีความสวยงามและปลอดภัย มีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับ จัดสร้างสัญลักษณ์ของเมือง ดูแลรักษาความสะอาดทางน้ำ ทางบก และสิ่งแวดล้อมให้มีสภาพดีตลอด ยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ 6 ด้านการสาธารณสุขอนามัยและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการกีฬา การออกกำลังกาย รวมทั้งส่งเสริมการจัดการขยะที่ต้นทาง และการดูแลรักษาความสะอาดตามหลักสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ 7 ด้านการศาสนาประเพณีและวัฒนธรรม ส่งเสริมจัดให้มีการอนุรักษ์ไว้ซึ่งประเพณีศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่น และภูมิปัญญาของท้องถิ่น และยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ 8 ด้านการบริหารจัดการที่ดี มีการเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชนด้วยความสะดวกสบาย รวดเร็วถูกต้องเป็นธรรม รวมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารงานเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่ดีต่อไป โดยเทศบาลตำบลบ้านคลอง พร้อมจะขับเคลื่อนไปในทุกๆด้าน อันจะนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขปัญหาของชุมชนอย่างยั่งยืน ซึ่งถือเป็นหัวใจของการพัฒนาท้องถิ่น เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น จากความมุ่งมั่นตั้งใจในการบริหารงานของผู้บริหารและข้าราชการของเทศบาลตำบลบ้านคลอง เรามีความคาดหวังว่า ประชาชนตำบลบ้านคลองทุกคนจะได้รับการบริการสาธารณะที่ได้มาตรฐานเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี อย่างยั่งยืนตลอดไป